ครับสวนลุงใหญ่สมาร์ทฟาร์มยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่โหมดการเรียนรู้นะครับ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หายไปไหนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่างานมันล้นมืองานเยอะนะครับ วันนี้ต้องสละเวลามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับ เนื่องจากไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเดินชมนะฮะเดินสำรวจในแปลงนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ดอกอะโวคาโดนะครับกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมา สำรวจดูนะครับ ว่า ดอกอะโวคาโดเนี่ยเขา พร้อมติดลูกหรือยังนะครับ ก็จะมาเดินสำรวจต้นนี้ ก่อนนะครับ เพราะว่าต้นนี้ เป็นต้นที่ ดอกดอกเต็มต้นเลย เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าแบบอลังการมากนะครับต้นเนี้ย แทบจะไม่มีใบเลยนะครับ มีแต่ช่อดอกเต็มไปหมดเลยทุกกิ่งนะฮะ ต้นนี้เป็นพันศูนย์แปดนะครับ อายุต้นประมาณปีกว่าๆนะครับ ความสูงก็จะประมาณ สองเมตรกว่า ก็ ปีนี้ออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ ดอกมากกว่าใบนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่า ควรจะดีใจหรือว่างานเข้ากันแน่นะครับ
ต้นนี้ออกช่อดอกตั้งแต่เดือนตุลาคม ตอนนี้ก็ต้นเดือนธันวาคมแล้ว ใช้เวลาสองเดือนเต็ม นะครับ ก็เริ่มติดลูกกันแล้ว บ้างก็มีรุ่นที่กำลังผสมเกสรกันอยู่ ดอกเพิ่งจะบานก็มี มีหลายรุ่นกันเลยทีเดียว
เนี่ยบางกิ่งบางช่อก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ เท่าหัวไม้ขีดไฟนะครับ ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกเยอะมากนะครับ ช่อหนึ่งนี่จะติดลูกเยอะเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็เยอะมากนะฮะ ช่อดอกยิ่งเยอะการติดลูกก็ยิ่งมีโอกาสสูงมาก ออกดอกดีมากนะครับธาตุอาหารดี แต่ก็คือดูจากสภาพกิ่งนะครับสภาพลำต้นแล้ว เอ่อไม่ค่อยสมบูรณ์ดีนักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังไม่สมควรนะครับที่จะ ปล่อย ให้ออกดอกให้ติดลูกเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค
เอฟ ซี ที่เพิ่งปลูกอายุได้ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วออกดอกเต็มต้นแบบนี้ ก็อย่าเพิ่งดีใจไป ต้องเฉลียวใจก่อนว่า เฮ้ย มันผิดปกติไหมเนี่ย แค่สองปีก็จะให้ผลแล้วเหรอ มันใช่เหรอ นะ คำถามคือ แล้วจะแก้ยังไงครับ อันดับแรก ก็ต้องสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยมีเพียงพอหรือไม่ นะครับ หรือ ไนโตรเจนลดลง ก็ควรจะ ลดน้ำนะครับให้เพียงพอแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุง ในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีแรกไม่ควรปล่อยให้ติดลูก เพราะมันยังไม่ใช่ วัยที่จะเลี้ยงลูกได้ ลำต้นและกิ่งยังเล็ก สะสมอาหารได้ไม่มากนะครับ ไม่พอเลี้ยงลูก เดี๋ยวต้นจะวายซะก่อนนะครับ ถ้าจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ใช้ปุ๋ยยูเรีย สิบหกศูนย์ศูนย์ เติมเข้าไป แต่ถ้า มันติดลูกแล้วเนี่ย แนะนำให้เด็ดออกได้เลย นะครับ ถ้าช้าไปต้นไม้จะสูญเสียธาตุอาหารโดยสิ้นเปลือง อาจจะทำให้เสียสมดุลได้ สมมุติว่าผมปล่อยให้ต้นนี้ติดลูก คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอบแบบง่ายๆเลย ก็จะมีลูกให้เราได้ชิมไง แต่สิ่งที่ผมจะได้มาด้วยคือการเจริญเติบโตจะล่าช้ากว่าปกติหลายเท่า หรือไม่ก็จะชะงักไปเลย นี่คือผลพวงจากการปล่อย ติดลูกในวัยที่ไม่อันควร เพราะฉะนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่านะครับ เน้นบำรุงต้นให้สมบูรณ์ก่อน เพื่อความยั่งยืน ช่วงที่ดอกกำลังบาน พยายามอย่าใช้ยาฆ่าแมลง งดได้ยิ่งดี เพราะต้นไม้จำเป็นต้องพึ่งพา แมลงต่างๆในการช่วยผสมเกสร เช่นผึ้ง จะทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุด ส่วนเราไม่ได้พ่นยาไล่แมลงตั้งแต่เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เพราะเกรงว่าแมลงและผึ้งเหล่านี้จะหายไป คือจะต้องสร้างระบบนิเวศที่ดี สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ของมัน ยิ่งสวนไหนมีผึ้งเยอะประสิทธิผลในการติดลูกจะดีเยี่ยม
นะครับ
มาดูต้นนี้นะครับ อายุเท่ากัน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กับต้นเมื่อสักครู่นี้ แตกกิ่งแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ เร่งสร้างการเจริญเติบโต มีดอกอยู่บ้างครับเนี่ย แต่มีน้อย เพราะว่าความชื้นในดินเยอะ ถ้าต้นไม้ขาดน้ำหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยทำให้ สามารถออกดอกได้ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นอื่นๆกันบ้างนะครับ มีสายพันธุ์ใหม่ๆที่ออกดอกแล้วปีนี้เป็นปีแรกครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ไร้เมล็ดสองนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ออกช่อดอกเต็มต้น ครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นพันธุ์นำรอง พันธุ์นำรองต้นจะโตช้านะครับ แต่เห็นว่าอร่อยมากนะครับ อาจจะต้องรอลุ้นกัน พันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นพันธุ์ตุ้งเลี่ยง ออกดอกแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ของเวียดนาม
ครับ
แค่ชื่อก็น่ารักมากแล้วนะฮะ
ทียี่สิบเอ็ดครับต้นนี้นะฮะ
สำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นพันธุ์ที
สวยมาก
ยี่สิบเอ็ด นะครับ จากเพื่อนบ้านเรานี่เองเวียดนาม
ปีหน้า
พันธุ์นี้เราน่าจะแทน
ต้นสมบูรณ์เมื่อไหร่
บัคคเนียบูเจ็ตได้
ช่อดอกออกมาเต็มต้น
นะครับ บัคคเนียบูเจ็ตเนี่ยก็มีคู่แข่งแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นชื่อพันธุ์ว่าดูริโอนะครับ ของเวียดนาม ทรงจะยาวตรงนะครับ แตกต่างจากศูนย์สามสี่เล็กน้อย ปีนี้ช่อดอกเต็มต้นเลย เรามาลุ้นกันนะครับ ปีที่แล้วดอกร่วงหมดเลย ไม่ติดลูก สำหรับศูนย์สามสี่นั้นก็ไม่ผิดหวังเลยนะฮะ ปีที่สอง แล้วก็ยังจะให้ผลไปเรื่อยๆอีก ก็ต้องบำรุงให้เต็มที่หน่อยนะครับ พันธุ์นี้เขาให้ไม่อั้นเลย คุ้มมากๆครับ คุ้มกว่าปลูกสายพันธุ์แฮสซะอีก ส่วนบูธเจ็ดนะครับ จะมาช้ากว่าเขาเลย เพราะว่าเก็บเกี่ยวเสร็จก็มีเวลาพักสะสมอาหารแค่ไม่กี่เดือนสั้นๆ มันก็เลยออกดอกช้ากว่าเพื่อนเขา ปลูกพันธุ์หนักก็ต้องทำใจอย่างนี้แหละครับ ครับมาดูต้นนี้กัน ทรงพุ่มสวยดีนะครับ เอ๊ะ นั่นอะไรกลมๆ อ้อ เป็นเห็ดโคนนี่เองนะครับ ดอกใหญ่ซะด้วย หลงฤดูแล้วล่ะครับ นี่มันสิ้นปีแล้วครับผม ยังมีดอกเห็ด ได้อาหารมื้อเย็นแล้ว นี่คืออาหารจากธรรมชาติ อานิสงส์ของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ยอดเยี่ยมเลยครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือการเรียนรู้นะครับ และการแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ไม่มีทฤษฎีที่ตายตัว เป็นการเสนอแนวคิดหลายมุมนะครับ เพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดครับ บ๊ายบายไปก่อน